พีระมิดลึกลับที่มณฑลกุ้ยโจว ศาสตร์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุที่ซับซ้อน การเสี่ยงทายเพื่อติดต่อกับดวงวิญญาณ หลายเรื่องเป็นเรื่องราวความลึกลับในสมัยจีนโบราณที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ของโลก เรื่องราวความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวจีนในสมัยโบราณเหล่านี้ทำให้ประวัติศาสตร์อันยาวนานของประเทศจีนเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ และไม่เคยเลือนหายไปจากการเล่าขานของผู้คนทั่วโลก ติดตามเนื้อหาในตอนนี้ได้ในจีนโบราณ ดินแดนแห่งความลี้ลับ หนึ่ง ปริศนาของพีระมิดโบราณในประเทศจีน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนที่มณฑลกุ้ยโจวเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และธรรมชาติที่น่าหลงใหล ซึ่งซ่อนสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างไว้ นั่นคือภูเขาหลายลูกที่มีรูปร่างคล้ายพีระมิดของอารยธรรมอียิปต์โบราณ ความจริงนี้ดึงดูดความสนใจของผู้คนอย่างมาก เพราะจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีน ไม่มีวัฒนธรรมใดที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพีระมิดขนาดใหญ่เลย ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดการณ์ว่าภูเขาที่ดูคล้ายกับพีระมิดของอียิปต์ในจีนนั้นเป็นสถานที่เก็บซ่อนหลุมฝังศพของจักรพรรดิในสมัยจีนโบราณหรือวัตถุโบราณที่สาบสูญซึ่งมีความยิ่งใหญ่มากกว่าการค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ของสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมนในอียิปต์อย่างแน่นอน เพราะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่มีการขุดค้นพบสุสานใต้ดินอายุกว่า สองพัน ปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของจักรพรรดิองค์แรกของจีนที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่นักโบราณคดีกล่าวว่าพวกเขาจะต้องขุดค้นที่นั่นไปอีกหลายศตวรรษ โดยเต็มไปด้วยรถม้า สมบัติ กองทัพทหาร โครงกระดูกของมนุษย์ และสิ่งอื่นๆที่พระองค์ต้องการในชีวิตหลังความตาย อย่างไรก็ตามนักโบราณคดีชาวตะวันตกยังคงถูกจำกัดไม่ให้เข้าไปสำรวจพีระมิดลึกลับเหล่านี้ในประเทศจีน แม้ว่าภาพจาก Google Earth จะแสดงหลักฐานของพีระมิดที่ไม่ใช่แค่แห่งเดียว แต่หลายแห่งในเมือง Xian พีระมิดเหล่านี้ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้และหญ้าที่ดูเผินๆเหมือนภูเขาหรือเนินดินทั่วไปตามธรรมชาติ และการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับพีระมิดลึกลับเหล่านี้ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาลจีนเท่านั้น ซึ่งการกระทำของรัฐบาลจีนก็เป็นหนึ่งในท่าทีที่ผู้เชี่ยวชาญสงสัยว่ารัฐบาลกำลังปกปิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพีระมิด รวมถึงตั้งข้อสังเกตว่าพุ่มไม้ที่ปกคลุมพีระมิดเหล่านี้ดูเหมือนจะถูกปลูกขึ้นมาอย่างตั้งใจ เพราะมีความเป็นระบบและเต็มไปด้วยต้นสนไซเปรส ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตเร็วที่สุดชนิดหนึ่ง นักวิชาการบางคนอธิบายว่าชาวอียิปต์และชาวจีนต่างมีสิ่งที่เหมือนกัน คือการเคารพประเพณีของตน การเป็นนักปฏิบัติตัวยงในด้านวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะดาราศาสตร์ และพวกเขายังเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดของจิตวิญญาณ และโลกหลังความตายเหมือนกันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าพีระมิดในจีนไม่ได้ถูกสร้างโดยชาวอียิปต์โบราณ จึงอาจมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ครั้งหนึ่งพีระมิดแห่งอียิปต์ก็เคยนอนหลับไหลอย่างสงบโดยไม่มีใครรู้จนกระทั่งต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เทคโนโลยีได้เปิดเผยความลับนี้และทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลดังนั้นระหว่างที่ชาวจีนยังไม่ต้องการเปิดเผยความลับนี้โดยเพราะอาจต้องการปล่อยให้ราชวงศ์และบรรพบุรุษของตนได้พักผ่อนอย่างสงบและไม่ต้องการให้ใครเข้าไปรบกวนเนื่องจากวัฒนธรรมจีนนั้นเคารพประเพณีเป็นอย่างมากระหว่างนี้ทั่วโลกก็คงทำได้เพียงเฝ้าดูสิ่งเหล่านี้จนกว่าจะมีใครเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจในอนาคต สอง ความลับการเล่นแร่แปรธาตุของจีนโบราณศาสตร์ที่ผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์ปรัชญาและเวทมนต์ อัลเคมีหรือการเล่นแร่แปรธาตุในประเพณีลึกลับที่มีหลักฐานทางโบราณคดีตั้งแต่สมัยโบราณในอารยธรรมเมโสโปเตเมียอียิปต์และจีนโบราณโดยมี Wei Po Yang เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จีนผู้ถูกเรียกว่าเป็นบิดาแห่งการเล่นแร่แปรธาตุเขาได้เขียนตำราเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุที่มีชื่อเสียงทิ้งไว้คนรุ่นต่อมาได้ศึกษาหนึ่งในความฝันของ Wei Po Yang คือการค้นหาวิธีที่จะมีชีวิตอมตะโดยเขาเชื่อว่าการเข้าใจธรรมชาติและกระบวนการทางเคมีจะนำไปสู่การสร้างธาตุที่สามารถทำให้มนุษย์มีชีวิตยืนยาวขึ้นซึ่งธาตุดังกล่าวคือโลหะหรือแร่ธรรมดาเช่นตะกั่วดีบุกทองเหลืองที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นทองคำโดยพลังมหัศจรรย์ของพิธีกรรมเล่นแร่แปรธาตุโดยทองคำที่ได้มาจะมีฤทธิ์เหนือทองคำตามธรรมชาติ การแปลเอกสารโบราณเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับนี้มีความยากลำบากซึ่งนักวิชาการด้านภาษาศาสตร์ในจีนในอดีตได้ละทิ้งความพยายามไปด้วยความสิ้นหวังเพราะเป็นงานที่มีความลึกลับและซับซ้อนตามที่คาดไว้มันมีแนวคิดที่ละเอียดอ่อนหลายประการซึ่งอธิบายถึงขั้นตอนของการเปลี่ยนวัสดุธรรมชาติให้กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าตามหลักการหยินหยางของลัทธิเต๋าที่ลุ่มลึกและมักจะใช้สัญลักษณ์เพื่อแทนความหมายต่างๆซึ่งทำให้ข้อความเหล่านี้เข้าใจได้ยากแต่ในอีกแง่หนึ่งความยากในการตีความเหล่านี้ก็ช่วยรักษาความลับและเทคนิคในการทดลองไว้ ในอดีตความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่พัฒนาเท่าปัจจุบันทำให้หลายกระบวนการทางเคมีถูกมองว่าเป็นเวทมนต์หรือสิ่งเหนือธรรมชาติในปัจจุบันเรารู้ว่าในตำราการเล่นแร่แปรธาตุของจีนโบราณก็คือการพยายามเปลี่ยนตะกั่วให้กลายเป็นลิทาสหรือแร่ชาติด้วยการเผาด้วยอุณหภูมิสูงธาตุพื้นฐานที่ใช้ในการทดลองเพื่อสร้างหินวิเศษและต่อยอดเป็นทองคำได้ซึ่งไม่ปรากฏว่าใครทำได้จริงแต่ในปัจจุบันสามารถทำได้จริงด้วยเครื่องเร่งอนุภาค สาม หนังสือต้องห้าม ในประวัติศาสตร์จีนโบราณมีหนังสือต้องห้ามและความรู้ที่ถูกห้ามหลายเรื่องโดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์ชางและราชวงศ์ฉินโดยมีหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดคือเหตุการณ์การเผาตำราฝังบัณฑิตในปี สองร้อยสิบสาม ปีก่อนคริสตกาลโดย Qin Shi Huang เต้ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีนที่รวมประเทศในยุคจีนโบราณ พระองค์ได้สั่งให้ทำลายหนังสือทั้งหมด ยกเว้นหนังสือที่เกี่ยวกับการเกษตร การแพทย์และการเสี่ยงทาย รวมทั้งประหารบัณฑิตสำนักวิชาขงจื้อประมาณ สี่ร้อยหกสิบ คน ด้วยการฝังทั้งเป็น เพราะต้องการป้องกันไม่ให้เกิดการเปรียบเทียบกับอำนาจของพระองค์ จากโฆษณาชวนเชื่อของเหล่าบัณฑิตที่เป็นศัตรูการปกครอง และต้องการกำจัดความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อให้ความเห็นทางการเมืองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อรัฐต้องการควบคุมความคิดของประชาชนในสังคมด้วยเหตุการณ์ที่โหดร้ายเช่นนี้ จินซีฮ่องเต้จึงกลายเป็นที่เกลียดชังจากหมู่ประชากรจำนวนมาก โดยเฉพาะปัญญาชนรุ่นหลัง เพราะนอกจากจะเป็นการกระทำที่รุนแรงแล้ว ยังทำให้ผลงานทางวรรณกรรมและปรัชญาจีนโบราณ รวมทั้งแหล่งความรู้ที่มีคุณค่าหลายชิ้นสูญหายไปตลอดกาล นอกจากราชวงศ์ฉินแล้ว ในช่วงราชวงศ์ชิงก็มีการเซ็นเซอร์หนังสือ โดยเฉพาะในช่วงรัชกาลของจักรพรรดิเฉียนหลงซึ่งได้ทำการตรวจสอบและเผาหนังสือที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม หรือขัดแย้งกับอำนาจของจักรวรรดิ เช่น หนานซานจี หนังสือที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของราชวงศ์หมิง และบรรยายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสังหารบรรดาพระโอรสของจักรพรรดิ Ming Chongzhen ซึ่งถือเป็นการท้าทายอำนาจของราชวงศ์ชิง จึงกลายเป็นหนังสือที่ถูกมองว่าเป็นภัยต่ออำนาจของจักรวรรดิ ทำให้ไต้หมิงซื่อผู้เขียนถูกประหารชีวิต และครอบครัวของเขาต้องเผชิญกับโทษทางกฎหมายเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีหนังสือต้องห้ามอื่นๆ เช่น หงโหลเมิ่ง หรือความฝันในหอแดง ที่มีเนื้อหาเปิดโปงความฟอนเฟะและการเสื่อมทรามของระบบศักดินา ซุยหูจ้วน หรือวีรบุรุษเขาเหลียงซาน ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มวีรบุรุษที่ถูกกดขี่ มารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ รัฐบาลกลัวว่าหนังสือเหล่านี้อาจนำไปสู่การก่อกบฏในอนาคต สี่ การใช้หยกและปริศนาชุดเกราะขนาดใหญ่ที่ทำจากหยกมูลค่ามหาศาล หยกคืออัญมณีล้ำค่าที่สุดของจีนโบราณ เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมห้าประการ หยกเป็นหินธรรมชาติที่แข็งแรงทนทานไม่สามารถใช้โลหะตัดได้ ชาวจีนโบราณเชื่อว่ามันมีคุณสมบัติทางเวทมนต์ ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย มีความเป็นมงคล นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง และแสดงถึงสถานะทางสังคมแก่ผู้ครอบครอง สังคมจีนจึงนิยมใช้หยกในชีวิตประจำวันมานานหลายพันปี เช่นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อันประกอบไปด้วยจานชาม แก้วน้ำ โคมไฟ โต๊ะ และอาวุธ รวมถึงวัตถุบูชาและตราประทับ เช่นตราประทับหยกขาวแกะสลักรูปมังกรของจักรพรรดิเฉียนหลงในราชวงศ์ชิง หยกที่ถูกนำมาแกะสลักเป็นรูปร่างต่างๆที่ซับซ้อนเพื่อตกแต่งบ้าน โดยเฉพาะหยกผักกาดขาวที่ต้องใช้เชือกและทรายขัดถูเพื่อสร้างรูปทรง และเครื่องประดับหยกที่ยังคงได้รับความนิยมอยู่เสมอแม้ในปัจจุบัน หยกมีความสำคัญต่อราชสำนักจีนเป็นอย่างมาก การขุดค้นทางโบราณคดีเปิดเผยว่าหยกอยู่คู่กับสังคมจีนมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซาง มีบางแหล่งข้อมูลที่กล่าวถึงการใช้หยกในการตรวจสอบยาพิษ โดยหากจุ่มหยกลงไปในถ้วยหรือแก้วเครื่องดื่มที่ปนเปื้อนสารพิษ หยกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของสีทันที นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าหยกเป็นหินที่มีคุณสมบัติป้องกันและรักษา เพราะหยกนั้นไม่สามารถทำลายได้ จึงทำให้ผู้เป็นเจ้าของรู้สึกว่าตนมีความเป็นอมตะและด้วยเหตุนี้หยกจึงมักถูกฝังไปกับผู้ตาย และนอกจากจะเชื่อว่าหยกสามารถช่วยให้ร่างกายคงอยู่เป็นอมตะไม่เสื่อมสลายแม้จะตายไปแล้ว หยกยังแสดงถึงอำนาจทางการเมืองและความมั่งคั่งของชนชั้นสูงในสมัยโบราณ ตัวอย่างเช่นชุดเกราะฝังศพที่ทำจากหยกของราชวงศ์ฮั่น ชุดที่ถูกสร้างขึ้นจากชิ้นส่วนหยกที่มีรูปทรงเฉพาะจำนวน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ชิ้น ถูกเย็บเข้าด้วยกันด้วยด้ายทอง ซึ่งนักวิจัยประเมินว่าต้องใช้ช่างฝีมือที่มีความประณีตเป็นอย่างมากหลายร้อยคน และจะใช้เวลาถึง สิบ ปีในการสร้างชุดเกราะหยกนี้ขึ้นมาเพียงชุดเดียว เดิมทีชุดเกราะฝังศพที่ทำจากหยกเป็นเพียงตำนานในประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครคิดว่าจะมีอยู่จริง จนกระทั่งมีการค้นพบชุดหยกสมบูรณ์สองชุดอายุ สองพัน กว่าปี ในสุสานของเจ้าชาย Liu Cheng และพระมเหสีของเขาในเมืองหม่านเฉิง มณฑลเหอเป่ย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ชุดเกราะนี้ประกอบไปด้วยแผ่นหยกขนาดเล็กหลายร้อยแผ่นที่เย็บเข้าด้วยกันด้วยด้ายทองหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีชิ้นส่วนหยกที่ออกแบบมาเพื่อปกปิดดวงตาและปิดทวารต่างๆทั้งหมดเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย อย่างไรก็ตามการค้นพบทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่าชุดเกราะหยกนี้ไม่ได้ช่วยในการรักษาร่างของ Liu Cheng และพระชายาให้คงอยู่ เพราะร่างของทั้งคู่เหลือเพียงโครงกระดูกเท่านั้น ห้า พิธีกรรมกระดูกเสี่ยงทาย ในวัฒนธรรมจีนโบราณ พิธีกรรมกระดูกเสี่ยงทาย ถือเป็นหัวใจสำคัญทางการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์ซางที่ต้องได้รับความเห็นชอบทางจิตวิญญาณสำหรับแผนการต่างๆ จากพิธีกรรมเสี่ยงทาย ซึ่งกระดูกเสี่ยงทายที่เก่าแก่ที่สุดที่หลงเหลืออยู่ เป็นกระดูกวัวและกระดูกเต่าที่ปรากฏจารึกอักษรจีนโบราณในสมัยราชวงศ์ซาง อายุราว สามพัน ปี พิธีกรรมกระดูกเสี่ยงทายเปิดหน้าต่างยามเช้าสู่ชีวิตประจำวันของราชสำนัก แต่ไม่ใช่การสื่อสารกันระหว่างมนุษย์ หากแต่เป็นการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า โดยการถามข้อสงสัยหรือคำถามที่ต้องการรู้ต่อโลกแห่งจิตวิญญาณ เกี่ยวกับกิจกรรมประจำวันของจักรพรรดิและราชสำนัก การได้รับการอนุมัติทางจิตวิญญาณสำหรับแผนการต่างๆ จะกลายเป็นภารกิจที่สำคัญ พิธีกรรมนี้มีการใช้ทรัพยากรและเวลามากตามบันทึกของราชวงศ์ซางแสดงให้เห็นว่ามีการรับกระดองเต่ามากถึง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กระดองในครั้งเดียว นอกจากนี้ยังมีการฆ่าวัวในจำนวนที่ใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นวัวจากต่างประเทศหรือในประเทศ เพื่อนำกระดูกมาใช้ในพิธีกรรมเสี่ยงทายด้วย ก่อนที่จะทำการทำนายกระดูกต้องถูกเตรียมให้พร้อมก่อนโดยเริ่มจากการลอกเนื้อออกขัดให้เรียบจากนั้นช่างฝีมือจะสลักคำถามลงบนกระดูกด้วยเครื่องมือมีคมต่อมาพวกเขาจะนำไปเผาไฟให้ความร้อนจนทำให้กระดูกเกิดรอยแตกรูปร่างของรอยแตกจะบอกถึงคำตอบของจิตวิญญาณต่อคำถามแต่ละข้อโดยคำถามมักมีลักษณะที่เป็นกลางเพื่อให้จิตวิญญาณสามารถตอบกลับได้ทั้งในทางบวกหรือลบมีตั้งแต่เรื่องส่วนตัวไปจนถึงเรื่องการเมืองสถานการณ์การเก็บเกี่ยวความสำเร็จของการออกรบตลอดจนเรื่องราวธรรมดาเช่นวันนี้ฝนจะตกหรือไม่หรือวิญญาณของบรรพบุรุษองค์ใดคือผู้ที่ทำให้จักรพรรดิปวดฟัน กระดูกสัตว์ทำหน้าที่เหมือนกับคลื่นวิทยุที่สามารถปรับเข้ากับโลกแห่งจิตวิญญาณได้ราชวงศ์ซางไม่ใช่กลุ่มเดียวที่ฝึกฝนการทำนายนี้เนื่องจากพิธีกรรมกระดูกเสี่ยงทายยังคงดำเนินต่อไปในราชวงศ์โจวแต่การสลักคำถามและคำทำนายด้วยของแข็งได้ถูกแทนที่ด้วยการวาดด้วยพู่กันและหมึกซินนาบ้าจึงทำให้ข้อความคำทำนายเลือนหายไปตามกาลเวลา